เด็กที่เกิดในวันพุธตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะ จะเป็นเด็กที่ เจ้ยแจ้ว นะ พูดเก่ง สารพัดนะ จะเป็นคนที่สามารถทำอะไรแบบ เฉลียวฉลาด เกินวัยตนเองอ่ะ เราเคยเห็นเด็กคนไหนที่เราแบบ ไปเจอเสร็จแล้วเนี่ย ฟังเขาพูดนี่แบบ ไปไหนไม่ได้อ่ะ นะ คือหลงคารมตั้งแต่เด็กเขาโตมา คนวันพุธเนี่ยโดยเฉพาะในวัยต้นช่วง ตั้งแต่เกิดมาถึง17ขวบเนี่ย มักจะอยู่ในแวดวงของ การทำอะไรแบบ ที่ต้องใช้ คำพูด ในบรรดาคนที่ออกไปรายงานหน้าชั้นทำนองนี้ ถ้าหากว่าเป็นคนวันพุธเนี่ยนะขออาสาเลย ชอบพูด ชอบเล่าเรื่องชอบทำอะไรที่แบบ มันจะต้องใช้สมองขบคิด พวกนี้นี่ นอกจากพูดเก่งแล้วนะ โตมาก็จะมีหัวการคิดการค้าดีเนี่ย อาจารย์เนี่ยจะสังเกตหลายๆครั้งว่า คนที่เกิดในวันพุธเนี่ย มีแนวโน้มสูงนะ ว่าจะเป็นคนที่ตั้งตัวได้ก่อนใคร คล้ายๆกับว่า ไอ้แนวคิดที่อยากจะรวยตั้งแต่เด็ก มันหล่อหลอมให้ตัวเองเนี่ย ไปหาความรู้ไปสั่งสมประสบการณ์ เพื่อจะรวยได้นี่คือคุณสมบัติของคนวันพุธนะโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตั้งแต่วัยต้นมาเลยอ่ะคือ พวกเรานึกภาพสิ เราลองนึกย้อนไปตอนเราเป็นเด็กก็ได้ ตอนเราเป็นเด็กอ่ะ5 ขวบ 10 ขวบแถวเนี้ย ส่วนมากเราก็เน้นว่าอะไรที่มันสนุกสนาน อะไรที่มันอร่อยอร่อยอะไรที่มัน ได้ทำอะไรด้วยความบันเทิงอ่ะเราก็จะไปทางนั้นใช่ไหม วันพุธเขาก็อาจจะมีบ้างแต่เขาเนี่ย จะเผื่อเหลือเผื่อขาดในการที่มองอะไรแล้ว รู้สึกว่าอยากจะ เอาไปหยิบไปจับเป็นเงินเป็นทอง <laughs> ไม่ใช่หน้าเงินนะแต่ว่าสมองความคิดของคนวันพุธเนี่ยเขามีคุณลักษณะที่ จะหยิบจะจับอะไรแล้วมันเป็นเงินเป็นทองไปหมดอ่ะ ทีนี้ ถ้าหากว่า เป็นคนเกิดวันพุธที่ตั้งแต่แรกเกิดถึง17ขวบใช่ไหม ลองได้หยิบจับทำอะไรที่เป็นการซ้อมๆมาแล้วซ้อมๆซื้อขายทำนองนี้ ซ้อมๆทำธุรกิจซ้อมๆซื้อขายนะ เราก็จะเห็นว่า คนที่เกิดวันพุธนั้นน่ะ มีความถนัดถนี นะมีความถนัดถนีในการที่จะ เหมือนกับ เห็นจับอะไรมันก็ขายได้หมดอ่ะคือคนหัวการค้าดีวาทศิลป์ดี คือพูดอะไรมันก็น่าซื้อไปหมดไงอันนี้คือลักษณะคนวันพุธมันก็เลยกลายเป็นว่า พอเข้ามาวัยที่เริ่มเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมา พอเลยจาก17ขวบไปถึง27ขวบ เป็นช่วงนึงเกิดวันพุธเหนื่อยมาก เหนื่อยกับการทำอะไรที่มัน จะว่าใหญ่เกินตัว หรือว่า จะว่าต้องออกแรงมากกว่าคนทั่วไปเด็กทั่วไปก็ว่าได้ แต่รางวัลที่ได้คืนกลับมาก็คือความสำเร็จทางด้านการเงินการทอง ในช่วงนี้คนเกิดวันพุธจะเริ่ม 17 ถึง 27 นะจะเริ่มมีความเป็นตัวของตัวเองที่มันชัดเจนมากขึ้นกล่าวคือ เฉลียวฉลาดแล้วก็ไปได้เร็ว หลายต่อหลายคนหลายต่อหลายครั้งนะที่เกิดวันพุธในช่วงนี้เนี่ย ถ้าว่ากันตามตรงเนี่ย ค่อนข้างที่จะหลงตัวเองขึ้นมาคือ ไอ้ความสำเร็จอะ ที่มันเพิ่งเริ่มได้เพิ่งเคยได้ในช่วง ยังไม่ได้โตมานะ17 ถึง 27อะมันมาเร็วไง พอมาเร็วเสร็จอะวันพุธอาจจะไม่ค่อยฟังใครนะ ภายนอกคุยกับวันพุธนี่อาจจะคุย รู้เรื่องคุยแบบสบายๆแต่ข้างในเนี่ยเขาไม่ได้ยอม เขาก็ไม่ได้ว่าจะ ว่าง่ายนักมากนัก มันจึงกลายเป็นว่าคนเกิดวันพุธ เวลาที่ จะไปต้องไปทำอะไรไงกับใครอ่ะ หลายต่อหลายครั้งนะ เข้ากับคนอื่นไม่ค่อยได้ เก่งแต่โดดเดี่ยว แล้วคนเกิดวันพุธนี่นะ โกรธง่าย หายเร็วหรือเปล่าไม่รู้นะแต่แบบลักษณะคนเกิดวันพุธเนี่ย เดี๋ยวก็มีอะไรที่มันกระทบใจแล้วก็พอไม่ได้ดั่งใจสึกบางทีก็ พูดแรงกับคนบ้างก็มี เพราะวาจาของวันพุธนั้นเนี่ยขึ้นชื่อเลยนะ ติดอันดับเลยนะ ว่าเป็นคนที่ พูดจาแล้วคมคายในแง่ของการนำเอาวาจาไปใช้งานใช่ไหม แต่ถ้ามองในแง่ของความโกรธโอ้โหก็เชื่อดเฉือนเหลือเกิน ดังนั้นพึงใช้วาจาไปในทางที่ถูกที่ควรกล่าวคือเอาไปทำมาหากินเหมือนประดุจลงสาริกาลิ้นทองคำอย่างใครมาพบอาจารย์ลงสาริกาลิ้นทองคำเงี้ย ก็จะ มีคุณสมบัติเหมือนวันพุธเนี่ย ไอ้เรื่องที่ว่าน้อยใจแล้วก็ พูดจาโต้ตอบกลับมาเนี่ยก็เป็นประเด็นหนึ่งที่คนเกิดวันพุธทำได้ดีเลย <laughs> คือไม่ได้ตั้งใจว่า พูดแล้วคนอื่นจะเจ็บไปตามที่ตัวเองน้อยใจ หรือว่าประชดอะไรอย่างนั้นแต่ว่า ด้วยคุณลักษณะของเกิดวันพุธเนี่ยมันทำให้ เกิดเหตุการณ์นี้ได้บ่อยๆพอวัย27ถึง46อ่ะช่วงนี้เป็นช่วงสำคัญที่ เรียกว่าสุขมากกว่าทุกข์แล้วกันแต่มันก็ต้องเจอการเปลี่ยนแปลงชีวิตหลายๆอย่างบางคนจะรักๆเลิกๆอะไรก็ช่วงนี้จะรวยก็รวยช่วงนี้ ใครที่อยู่ในวันพุธแล้วอยู่ในช่วง27ถึง46นะ นั่นคือช่วง หัวเลี้ยวหัวต่อที่ จะรุ่ง หรือว่าจะเหนื่อย ถ้าจะรวยวันพุธจะรวยในช่วงนี้ละ27ถึง46สั่งเนื้อสั่งตัวสั่งครอบครัวย้ายบ้าน ย้ายงานย้ายถิ่นฐาน ได้ครอบครองอสังหาริมทรัพย์ได้ ผ่อนบ้าน <laughs> ได้ซื้อบ้านซื้อที่ทำนองนี้ คือถ้ามองในแง่ช่วงชีวิต27ถึง46ของวันพุธนะ มันได้สินทรัพย์ มันได้เหน็ดเหนื่อยแต่มันก็ได้ความ มั่นคงมาด้วย ถ้าหาก27 46เนี่ยใครเกิดวันพุธนะยังไม่รวยช่วงนี้นะ จะต้องไปลุ้นในช่วง46ถึง58ช่วงนั้นเป็นช่วงที่ลุ่มๆดอนๆจู่ๆได้เงินเป็นก้อนแต่ว่ามักจะเก็บไม่อยู่ คือถ้าสมมติจะทำกิจการหรือว่าจะใช้ชีวิตใดๆก็แล้วแต่ วันพุธ46ถึง58ได้มาก็ต้องลงทุนหรือจ่ายไปจนหมดสิ้น ดังนั้นถ้าจะถามหาความสมบูรณ์เงี้ย มันก็อาจจะไม่ได้ ง่ายขนาดนั้นนะ ถ้าเลย58ไปจนถึงประมาณ80แล้วเนี่ย มันถึงจะเป็นช่วงที่โล่งอกทีนี้คำถามคือเราเป็นวันพุธเนี่ย ที่อยู่ในช่วงไหนล่ะ17ถึง27ประมาณนี้ หรือถ้าเลย27ถึง46ช่วงนี้มีเยอะนะ27 46ใช่ไหมหลายๆคนอยู่ใช่ไหม ช่วงนี้ต้องเหนื่อยเลยนะ การที่เราจะต้องทุ่มเทในช่วงนี้ถือว่าเป็นความคุ้มค่าของชีวิตจงทำให้เต็มที่เพราะว่า46ถึง58จะได้เป็นช่วงที่เรามีโชคลาภแล้วก็เก็บกินแบบสบายๆคือไม่จำเป็นต้องไปซีเรียสว่าทำงานหนักแล้วพอ58ไปถึง80แล้วก็เป็นช่วงบั้นปลายชีวิตที่คนเกิดพุธนี่โดยรวมแล้วต้องอยู่สุขสบายถ้าใครยังรู้สึกลำบากลำบากอยู่ก็เสริมดวง อาจารย์เน้นนะถ้าเสริมดวงลักษณะดวง โชคลาภทั่วไปอ่ะ แค่ใช้ชื่อสกุลส่งให้อาจารย์ทำยันมหาเศรษฐีแบบนี้ เป็นเหมือนคลังสมบัติอ่ะนี่คือเป็นยันเศรษฐีส่วนตัวนะ ทำคนเดียวรวยคนเดียว บางคนบอกไม่ได้อาจารย์เรามีคู่ด้วย ต้องทำ กับคู่รักเราก็คือของเราคนหนึ่งของคนรักคนหนึ่ง ให้รวยไปด้วยกันไม่มีมือที่สาม แต่ถ้าใครต้องการพลังระดับสูงสุด เป็นการเสริมดวงชั้นสูงต้องใช้ลักษณะของกะลาตาเดียวซึ่งอาจารย์จะ ให้ส่งชื่อสกุลวันเดือนปีถ้ารู้เวลาเกิดก็เอามาผูกดวงลงในกะลาซึ่ง จำลองมาจากพระราหูพลิกดวงกับดวงปลดหนี้ปลดสินเป็นการทำให้ดวงเหนือคน เวลาปีไหนที่จะชงก็พ้นได้เวลาที่มีปัญหาอุปสรรคใหญ่ก็จะแก้ไขได้เฉพาะ คนที่มีความพร้อมนะไม่กี่คนหรอกที่จะทำได้เพราะว่าด้านหน้าเป็นพระราหูส่วนด้านหลังเนี่ยเป็นตารางจักรราศีที่อาจารย์เนี่ย เอาใส่ นะชื่อสกุลวันเกิดแล้วก็ผูกดวงลงมานี่แหละคือการผูกดวงที่แท้จริงตามตำรับตำราโบราณเป็นการเสริมดวงชั้นสูงสุดใครอยากทำแบบนี้นะ ติดต่อกดที่โปรไฟล์แอดไลน์มาแล้วอาจารย์จะเปิดโอกาสนะให้ได้ทำทุกคน หวังว่าจะมีวาสนาได้ทำ อ๋อ